อ่ะ
นี่คือ EP 6 นะครับกับการแข่งขันแคมเปญปกติในรอบสุดท้ายและ Master Class รอบสุดท้ายเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับผม เปิดมาเป็น Master Class นะครับกับของ AHC นะฮะแข่งเป็น brand ambassador นะครับที่จะต้อง นะโชว์ความมั่นใจตัวเองตัดพ้อกับสิ่งที่ ทำให้รู้สึกว่าดูไม่มั่นใจแล้ว
ครับ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจด้วย AHC I Cream for Face
อ่า
นะครับอะไรอย่างนั้นซึ่งผู้ชนะนะครับก็คือเกลนะครับจากทีมมาริยานะครับก็ได้ไป
อืม
นะครับอ่ะต่อไปไปแคมเปญนะครับ Master Class จริงๆไม่ค่อยมีอะไรครับไม่ค่อยมีอะไร
อืม
ก็แข่งขันกันตามปกติ แคมเปญงวดนี้เป็นแฟชั่นวิดีโอนะครับสวมบทบาทเป็นสัตว์นะครับ ที่เข้ากับสูตรของ
อืม
โลชั่นวาสลีนกลูต้าไฮยา5สูตร
โอ้
ซึ่ง
อื
top
ม
three ของ Master Class ก่อนหน้านะครับจะได้เลือกก่อนว่าจะเอาสูตรอะไรส่วนที่เหลือนั้นแยกกันหยิบเอาเอง
ครับ
<laughs> อยากได้อะไรหยิบเอา
<laughs>
นะฮะ อ่ะก็แบ่งๆกันไปนะครับซึ่งกติกาของเขาก็คือ mentor จะมีเวลาทั้งหมดทั้งแคมเปญ15 นาที ในการ
อืม
อืม
ทำซึ่ง ต้องจัดสรรปันส่วนกับลูกทีมเอาเองเพราะลูกทีมต้องทำทีละคน
ครับ
ต้องแบ่งกันเอาเองนะว่าจำนวนคนที่มีเราจะแบ่ง15 นาทีกับใครยังไงเท่าไหร่ เพราะถ้าแบ่งน้อยไปเขาก็อาจจะได้ผลงานที่ไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าแบ่งมากไปแล้วคนที่เหลือล่ะเขาจะเหลือเวลาอะไรมาทำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแคมเปญนี้การจัดการเวลาของ mentor สำคัญมากซึ่ง
อืม
มีมากถึง2ทีมที่จัดการเวลาพลาดครับ ก็คือทั้งทีมแอนโทแล้วก็ทีมมาริยา
อืม
ซึ่งมาริยาหนักกว่านะครับเพราะอะไร ผ่านไป2คนแล้วเหลือเวลาอยู่2 นาทีครึ่งโดยประมาณ แต่เขายังเหลือ2คนนะ ที่ยังไม่ได้ทำแคมเปญเขาเลยต้องตัด เกลไม่ต้องทำแคมเปญเหลือไว้อีกคนหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งผลออกมาก็ไม่ทันนะครับ
อืม
ก็ไม่ทัน คือแบบบางคนนี่ไปถึง tagline แล้วมันต้องพูด tagline เป๊ะๆไงว่าวาตาลีตึ๊ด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 มันเสียดายอ่ะเสียดายเห็นหลายคนทำมา
อืม
อืม
เสียดาย เสียดายที่หมดเวลาก่อนมันแบบโอ้โห
ครับ
คือเปิดมาช็อตเลขสวยมากแล้วก็ไล่เรียงไปโอ้โหจะติดอยู่แล้วติด tagline เดียวอ่ะบางคนก็ลืม tagline ว่ามันต้องพูดยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบเสียดายจริงๆนะครับ แต่สุดท้ายทีมแพนเค้กนะครับ ชนะถึง2คน
อืม
ก็คือภูมิกับบีบีนะครับผมนี่
อืม
นะครับแต่ทุกคนรู้กันครับ ถ้าบีบีชนะถ้าทีเพคิชนะจะเกิดอะไรขึ้น นะครับทุกคนจับจ้องถึงสีหน้าของน้องบีบีนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
นะครับหลายคนที่แบบโอ้ยเห็นแล้วหินลิ้งไก่หมดแล้วลูกเอ้ย
เออ
<chuckles>
นะครับ ก็คือถ้าอยู่ในละครเรื่องทายาทอสูรนี่ก็คือเตรียมรับตะขาบจากคุณยายวรนาถแล้วนะฮะ
นั่น
ครับผม โอ้ค่ายเดียวกันด้วยเออ
กันตนาเหมือนกันอีก
กันตนา เออ
นะฮะ นะครับพอทีแพ้ที่ชนะนะครับแต่อย่าลืมนะครับ EP ที่แล้วเขา make deal อะไรกันไว้
อืม
มาริยาเขา make deal กับรายการนะครับว่าจะไม่ตัดใครออกนะครับเพราะว่ามาริยาเขาก็แลกดีลกับสอง mentor ที่เหลือไว้ว่า ถ้าทีมคุณชนะจะไม่ตัดทีมเราออกนะ อ่ะ
อืม
พอถึงห้องดำ นะครับ พอถึงห้องดำ โอ้โหเหตุการณ์ก็ดูปกติดีแบบตึงแบบปกติอะนะฮะ
อ่า get
มีปามี่กับปักเกอร์เข้าไปในห้องนั้น
ครับ
นะครับ แต่ดูเหมือนปามี่เขาไม่ค่อย fight เท่าไหร่แบบว่าหนูไม่ไหวแล้วว่าหนูอยากออกแล้ว
อืม
หนูไม่อยาก fight แล้ว นะครับส่วนปักเกอร์นะครับมีคำพูดดึงที่แบบ มาผิดรายการป่ะวะเนี่ย <laughs> คืออะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ปักเกอร์เขาพูดบอกว่าเลยว่า คือมีเพลงของผู้ปลูกดวงจันทร์เขาร้องว่าไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปหนูยังเชื่อในคำนั้นค่ะพี่เพน
อืม
แน่
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ดังจะไม่หันหลังกลับไป กันตนาต้องซื้อลิขสิทธิ์เพลง
อ่ะ
<laughs> ไหมฮะ
ถ้าเป็นไมค์หมดนี่ น้องอาจจะเข้ารอบนะฮะ <laughs> แต่ว่า
ครับ
ครับผมแต่นี่เสือกเป็น The Face ไงเออ
วี่เราแข่งหานางแบบนักแสดง
ครับผิ
ครับผม
ดเวทีไปหน่อย
มีไปทีไปไหน
นะฮะ แต่เราต้องเรียกพี่นะฮะเพราะว่าอายุเขาก็ไล่ๆกันไปพี่เรานะนั่นแหละ อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เลยแบบนะ ฉะนั้นพี่เพจะตัดสินใจอย่างไรดี พี่เพก็ถาม คนที่อยู่ในห้องดำก่อนว่าจะไปถาม mentor น้องๆไหม เขาบอกว่าไม่ต้องค่ะหนูเชื่อว่าพี่เพนตัดสินใจได้ แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะตัด2 คนฮะ
อืม
มันก็เลย รู้สึกว่าอ้าวเดี๋ยวนะและอีที่ make deal วันนั้นดีลล่มเหรอ
ฮะ เอาแล้ว
ดีลล่มเหรอ นะฮะคนอื่นว่าบอกดีลล่มดีลล่มบางคนก็คิดว่า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะพี่เพนตบัดสัตว์หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ โอ้โห
มีคนพูดอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้พูดนะมันมีคนเขียนคอมเมนต์กันอย่างนั้นมี
เฉย
นะฮะอันนี้พูดกันในเชิงแบบในรายการนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ อ่ะพอปรากฏกลับมา นี่ฮะ คำพูดมากไปคำหมายตัดสอง
<laughs>
นะครับ ในระหว่างที่ตึงๆกับนี่เนี่ยนี่ไงนี่ไง <laughs> ในขณะที่ทุกคนกำลังตึงๆกับห้องหลังจากห้องดำนะครับว่าทำไมพี่เพนถึงตัด2คนทำไมไม่ทำตามสัญญาพี่เพนก็บอกเหตุผลว่าเอ้า ก็พี่ชนะ2คน พี่ก็เลยใช้สิทธิ์ตัด2คนไง พี่ได้2สิทธิ์ไง
เออ
อ๋อ
แต่อย่าลืมนะครับ มันคือการเหลี่ยมชนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
เพราะกติกามาอนุญาตให้ตัดมากกว่าหนึ่งได้อยู่แล้ว แต่ดีลก็คือถ้าทีมคุณชนะจะไม่ตัดภรรยาออก
<laughs>
พี่เพนก็เลยบอกว่าตัด
อืม
ไม่จะบอกว่าไงอ่ะไม่ อ้าวก็ใช้สิทธิ์หนึ่งก็ตัดทีมแอนโทใช่ไหมไปตัดภรรยาอันนั้นคือตามดีลนี่อันที่สองก็คือพี่ใช้สิทธิ์ที่สองก็ตัดอีกคนนึงไง
อืม
เออ ถูก ก็ถูก แม่
แต่ในระหว่างที่เถียงกันอยู่นั้นคุณดูมาริยาก่อนนะครับผมมาริยานี่คือมาในธีม Game of Thrones นะครับ <laughs> นะคือมาในตระกูลทาร์แกเรียนกันเลย
ครับผม
<laughs>
แน่
เป็นเจ้าแม่นางพญามังกร <laughs>
ครับ
นะครับ เนี่ยทีมงานก็ ขยันแล้วก็รู้งานนะฮะ <laughs> ติดฉากให้ติดตับเลย นะครับคือถ้าผมอย่างนี้ก็ดูสวยแล้วอะ
อืม
แต่พอออกมาจากห้องดำเนี่ยอยู่ดีๆก็ปล่อยผมเฉยเลยแล้วเป็นอย่างเงี้ย แล้วผมอย่างเงี้ยทุกคนมาดูตลกอะ <laughs> อะไรอย่างนั้น
เออ
มาดูตลกแล้วแบบแย่งซีนกันไปหมดเลยอะแทนที่จะดูเครียดกลับไปตลกทรงผมมาเลยอะ
เออ
อะไรอย่างนั้นแล้วมันก็มีการตั้งคำถามของคนดูฮะว่าอ้าว
ครับ
แล้วที่มารยาทำอยู่กับรายการอ้าวสรุปกูทำฟรีเหรอเนี่ย
<laughs>
อ้าวพี่เพนทำไมพี่ทำกับหนูอย่างเงี้ย <laughs> นะครับมันก็เลย เย่เละ
เก๊กแม่
เอ้าแต่ใดๆอาทิตย์หน้า ต้องเลือกหนึ่งคนของแต่ละทีมเข้า Final Walk อยู่ดีนะฮะ
ก็ใกล้ละ
ใช่มาต้องเลือกแล้วไงอาทิตย์หน้าพี่เพมบอกว่าอ้าวไหนๆอาทิตย์หน้าต้องเลือกคน Final Walk พี่ก็ทำให้มันง่ายขึ้น เพราะนั้นสถานการณ์ตอนนี้นะครับทีมแอนโทเหลือ2คนนะฮะส่วนทีมมายากับไฟเค้กเหลือคนละ3
อืม
คราวนี้แหละเราจะได้รู้ได้ว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยใครจะได้เข้า Final Walk
ครับ
และทีมไหนจะชนะมารยาจะเป็นแชมป์สมัยที่2ติดต่อกันหรือเปล่า
อีก2ตอนสุดท้ายใช่ไหม
อะไรนะ
อีก2ตอนสุดท้ายใช่ปะหรือว่าสัปดาห์หน้า
อีกใช่อีก2 ตอนอีก2ตอน
โอเค
ครับ